อ่าดูเหมือนง่ายแต่ว่าโฟกัสดีๆเนี่ยเกร็งเกร็งได้ดีนะ
นั่นคือประมาณนี้
ใช่
ประมาณนี้
ใช่ใช่คือคือต้องให้หนีบกันแนวเนี้ยเราจะไม่ได้หนีบด้านข้าง
โอเค
สวย หนึ่ง
นี่แบบเอ็นคอส
ถูกต้องถูกต้องสอง เอ็น cross ถูกต้อง สามก็คือรักษาแนวหลังไว้ให้ตรงๆไม่แอนไม่โค้ง โฟกัสข้างที่อยู่อยู่กับลูกบอล เอ็ดโฟกัสข้างที่อยู่กับลูกบอลดีมาก สิบสองจะเกร็ง hip flexor cross มาที่อก สิบสาม hip flexor cross มาที่อกสิบสี่แขนเหยียดตรงครับแขนเหยียดตรง สิบห้าใช่ครับ อ่าแขนตรงแล้วสวยครับสิบหกดี สิบเจ็ด cross มาที่อกสิบแปด hip flexor หน้าท้องสิบเก้า อ่า หนึ่งร้อยเก้า เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซ้ายขวาเข้ากัน หก เจ็ด แปด เก้าอกไม่ห่ออกยืดอกผายออกมาใช่ครับสิบ เอ็ดถ้าอกห่อนี่คือหลังงอทันทีมันจะเมื่อยหลังสอง สามเท้าแน่นๆทีเดียว เยี่ยมมาก ทีเดียวครับ
อ๋ออีกเส้นหนึ่งใช่ไหม
อีกเซตหนึ่งเซตหนึ่งใช่สามเซตทั้งหมด